บันทึกรายการค้าวันที่ 21 มกราคม 2559 จัดทำใบวางบิล จากใบวางบิลใช้หนี้ฟอร์มูล่าสำหรับเอกสารในวันนี้ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง XI 0001/00003 ใบลูกหนี้ ใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง XN 0001/00001 คลิกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิก Workflow คลิกใบวางบิล คลิกโอเค คลิก F3 เพิ่ม วันที่ 21/01/59 ลูกหารหัสท่านนี้ให้กดคลิก Enter คลิกเลือก C403 เลขที่อ้างอิง XI 0001/00003 และ XN 0001/00001 คลิก Enter เลือก ตรวจสอบความถูกต้อง คลิก Exit สำเร็จ คลิก No คลิก Escape ออก คลิก Yes คลิก Escape ออก คลิก Cancel